สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างซีนนะครับผมจะมาแนะนำวิธีใช้นะครับผมฟังก์ชัน Auto Report กล้อง เก้าสิบเจ็ด นะครับผมใช้ร่วมกับตัว Router สี่ จี Outdoor ของทาง HI-VIEW นะครับผมสำหรับฟังก์ชัน Auto Report นะผมในกล้องซีรีส์ เก้าสิบเจ็ด นะครับผมก็จะรองรับทุกรุ่นนะครับผมส่วนตัวเครื่องเราก็จะมาเช็ครุ่นกันอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีตั้งค่านะครับผมตัวฟังก์ชัน Auto Report ของกล้องนะครับผมว่ามันตั้งค่ายังไงนะครับผมเมื่อใช้งานร่วมกับตัว Router สี่ จี ของทาง HI-VIEW เรานะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูการตั้งค่าที่ตัวกล้องนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็จะทำการนะครับผม forward port เครื่องบันทึกก่อนนะครับผมโดยปกติเราจะ forward อยู่ที่สองพอร์ตนะครับผมก็คือ web port กับตัว server port แต่ถ้าเราจะใช้ฟังก์ชัน Auto Report นะครับผมเราก็ต้อง forward เพิ่มมาอีกหนึ่งพอร์ตนะครับผมก็คือพอร์ต Auto Report นะครับผมค่าโรงงานของพอร์ตนี้จะเป็น สองศูนย์ศูนย์เก้า นะครับผมตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมก็หมายความว่าเราจะต้อง forward เพิ่มเป็นสามพอร์ตนะผมจากเดิมที่เราต้อง forward เป็นสองพอร์ตเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำในตัวกล้องกันครับ อ่ะอันนี้นะครับผมเราจะเข้ามาดูฟังก์ชันที่ตัวกล้องกันนะครับผมเมื่อเราเข้า ไอ พี กล้องนะครับผมไปที่หัวข้อ config นะครับผม และเข้ามาที่หัวข้อ network นะครับผมไปที่หัวข้อ server มาเปิดใช้งานตรงหัวข้อ server ตรงนี้นะผมเปิด enable นะครับผม ตรง server port นะครับผมเราจะเอา port auto report จากตัวเครื่องที่เรา forward ไว้แล้วมาใส่นะครับผม ตัวเครื่องผม forward เป็นพอร์ต เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม server address ตรงนี้เราก็จะเอาโดเมนของตัวเครื่องบันทึกที่เราสมัครไว้แล้วมาใส่นะครับผมอันนี้ผม ตั้งเป็น HI-VIEW นะครับผม test ศูนย์สอง auto com ก็จะเป็นโดเมนของเครื่องบันทึกที่เราสมัครไว้นะครับผมจะเป็นของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ตามแต่แต่ตัวเครื่องบันทึกของ HI-VIEW Series เก้าสิบเจ็ด จะมีโดเมนฟรีให้นะผมแล้วก็เอาโดเมนตรงนี้มาใส่หรือถ้าบางหน้างานนะครับผมตรงเครื่องบันทึกเป็น ไอ พี จริง ตรง Server Address เราก็จะใส่เป็น ไอ พี จริงของหน้างานนั้นๆนะครับผม Device ไอ ดี เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผมเพื่อให้รู้ว่ากล้องจุดนี้เป็น Device ไอ ดี ตัวที่เท่าไหร่อ่ะผม จะใส่เป็นตัว สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ก็คือเป็นการกำหนดให้กล้องตัวนี้เป็นหมายเลข สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผมที่เหลือก็เป็นการกดเซฟครับ การตั้งค่าตัวกล้องก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย อ่ะเมื่อเรานะครับผมตั้งค่าตัวกล้องเสร็จแล้วนะครับผมเราจะมาจำลองนะครับผมว่ากล้องตัวเนี้ยอยู่หน้างานนะครับผมแล้วจะใช้ร่วมกับตัว Router สี่ จี Outdoor ของทาง HI-VIEW นะครับผมแน่นอนว่าโอเค ขั้นตอนแรกนะครับผมเราได้มีการเสียบซิมไว้แล้วนะครับผมแล้วก็จำลองโดยการต่อไฟให้กับตัวกล้องเนื่องจากตัว Router สี่ จี ของเราไม่ได้เป็น พี โอ อี ไม่มีจ่ายไฟให้กล้องนะครับผมแล้วเราก็นำสายแลนนะครับผมมาต่อตรง กับตัวเราเตอร์ได้เลย สถานะนะครับผมไฟแลนกระพริบก็คือมีการเชื่อมต่อพอร์ตแลนของตัวเราเตอร์ สี่ จี แล้ว และเดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันครับผมว่ามันจะมายังไงและ add ยังไงกันครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าเครื่องบันทึก เก้าสิบเจ็ด นะครับผมว่าการ add กล้องฟังก์ชัน Auto Report add ยังไงนะครับผมเมื่อเราเข้ามาที่หน้าเครื่องแล้วนะครับผมไปที่หัวข้อเมนูหลักด้านล่างนะครับ ไปที่หัวข้อ Setting Camera นะครับผมหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นกล้อง ไปที่หัวข้อ Add Camera หรือการเพิ่มกล้องนะครับ สังเกตนะครับผมเมื่อ ตัวเครื่องบันทึกรองรับฟังก์ชัน Auto Report ก็จะมีเมนู Auto Report ขึ้นมาด้านบน นะครับแล้วก็สังเกตอย่างที่เราดูกันไปในในตอนต้นของคลิปนะครับผมว่าตัวกล้องเราตั้งเป็น สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผมก็คือตัว ไอ ดี ของกล้องก็จะขึ้นมาตามนี้เลยนะครับ เราก็กดติ๊กถูกทำการกด Add เข้าไป สักครู่นะครับ สถานะออนไลน์นะครับผม เราก็จะมาดูนี่ อันนี้ก็คือกล้องที่เราทำการต่อเข้ากับตัวเราเตอร์ สี่ จี Outdoor ของทาง HI-VIEW นะครับผมโดยการออนไลน์ผ่านซิมการ์ดนั่นเองนะครับผม การตั้งค่าก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตั้งค่าฟังก์ชัน Auto Report กล้องซีรีส์ เก้าสิบเจ็ด กับเราเตอร์ สี่ จี Outdoor ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนนะก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ